พี่น้องเกษตรกรครับพรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 26 ท่านที่มีทุเรียนท่านที่มีมังคุดแล้วท่านที่คิดว่าเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรที่จะให้ผลผลิตออกอย่างสม่ำเสมอมีความต่อเนื่องมีคุณภาพเพื่อความมั่นคงในอาชีพก็ต้องไม่ลืมนะครับเราพบกันที่ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมนิวเทเวลลอต ตั้งแต่ช่วง 8:30 น.เราก็จะเริ่มรับลงทะเบียนช่วงครึ่งวันเช้าเป็นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของทุเรียนส่วนช่วงครึ่งวันบ่ายเป็นเรื่องของมังคุดมังคุดมีสูตรสำเร็จครับไม่ใช่ไม่มีแต่มีอย่างไรไปฟังกันเองสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์เนื้อหาสาระเป็นเรื่องของลำไย มุมมองของลำไยมีสาระอะไรวันนี้ติดตามฟังกันต่อได้เลยครับสำหรับประเด็นในส่วนของลำไยนะครับที่เราจะนำเสนอหรือพูดคุยกันในวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของมุมมองครับคือการมองภาพลำไยเนี่ยในทุกวันนี้มันมีความหลากหลายมากโดยเฉพาะในส่วนของภาคตะวันออกเรา คือจากกรณีหลายท่านที่มีการพูดคุยกันในช่วงนี้ว่า ถ้าใครมีลำไยทำสารในช่วงนี้ก็คือเดือนสิงหา โอ้มีโอกาสที่จะเห็นราคาที่กิโลละ50 บาท มันก็ต้องเป็นไปได้ครับทั้งนี้เนื่องจากอะไรก็เนื่องจากเราต้องมามองดูในประเด็นที่ว่า สถานการณ์ของการตลาดลำไยเนี่ยอิทธิพลที่สำคัญที่สุดก็คือภาคของการส่งออก อย่างกรณีเป็นปัญหาอยู่ณเวลานี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่า สถานการณ์ของการผลิตลำไยนั้น มันเป็นเรื่องของภาพที่เราจะต้องมองตลาดปลายทาง และก็มองถึงปริมาณตามหลักเศรษฐศาสตร์ demand supply ก็คือผลผลิตที่จะเข้าสู่ตลาด อย่างกรณีที่เป็นเหตุการณ์ในเดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาคม สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวลำไยในเขตพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนอันนั้นก็คือเป็นเรื่องปกติ เป็นรุ่นธรรมชาติครับเพราะเขาต้องผ่านหนาวมาผ่านหนาวเจออากาศที่เหมาะสมเขาก็ออกดอกก็เจริญเติบโตออกดอกพร้อมกันปริมาณผลผลิตก็จะมากเพราะฉะนั้นในรุ่นธรรมชาติของเดือนกรกฎาคมกับเดือนสิงหาจึงเป็นเดือนที่เราชาวตะวันออกเนี่ยจะต้องมองเลยครับว่าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด ในส่วนของลักษณะของการผลิตเนี่ย ทางภาคเหนือเองก็ไม่ใช่ว่าไม่มี การวางแผนก็มีนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะโดยภาพรวมเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่วางแผนบังคับกับในรุ่นธรรมชาติปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของระบบน้ำการบริหารจัดการที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างกรณีผลผลิตที่มากเข้าสู่ตลาดเป็นแสนๆตันมันก็มีผลเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาช้อนรับในเรื่องของลำไยทางภาคเหนือก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูป ลำไยร่วงลำไยอบแห้งแกะเนื้อทั้งอบทั้งเปลือกอะไรก็ว่ากันไปครับแต่สิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องรับรู้ว่า ในเดือนกรกฎาคมสิงหาเราก็จะไม่ทำการผลิตลำไยเข้าไปแข่งขันในการตลาด ส่วนกรณีลำไยอื่นๆนั้น อาจจะมีภาพข่าวอาจจะมีกระแสในโลกโซเชียลออกมาบ้างว่าพันนั้นพันนี้ พี่น้องเกษตรกรครับ คือถ้ามันดีจริงเนี่ยมันต้องเป็นตลาดที่ฮือฮากันออกมาแล้ว อันนั้นอาจจะเป็นกลไกเทคนิค ของการอาจจะทำตลาดอาจจะทำให้มันแปลกออกไปอาจจะเป็นเรื่องของการขายพันธุ์ ก็ว่ากันนะครับ แต่เรามองในเชิงพาณิชย์แล้วมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรอบคอบทีนี้ก็มาดูในภาคตะวันออกเรา ภาคตะวันออกเรานั้นถือว่าเป็นกลุ่มผู้ผลิต ที่ทำสารมาตลอดก็คือทำตามการตลาด ซึ่งมันอาจจะมีภาคบังคับนิดนึงก็คือเรื่องของการที่เราอาจจะมีการทำลำไยหน้าฝนกับลำไยหน้าแล้งที่ต้องทำลำไยหน้าฝนก็เพราะเราไม่มีแหล่งน้ำ ในอนาคตคนที่ไม่มีแหล่งน้ำก็จะถูกบีบบังคับอย่างนี้อยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นการขยับขยายพื้นที่จึงขยับไปหาแหล่งน้ำ ซึ่งในบางแหล่งก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่ฝนตกชุกซึ่งก็อาจจะไม่เหมาะนะครับกับลำไยเช่นเดียวกัน ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของหลักการสำคัญเนี่ยถ้า คนที่พูดว่าใครที่ทำสารลำไยในช่วงนี้ได้โว้ยรับ50 บาทเป็นเรื่องจริงครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะผลผลิต จำนวนต้นที่มีการทำสารน้อยแต่ความต้องการในตลาดในช่วงเทศกาลตรุษจีน ครับเชงเม้งหรือว่าชุดที่กำลังจะทำชุดนี้ก็จะเก็บในชุดเชงเม้งเดือนมีนาคมเพื่อขายเดือนเมษายน ทั้งเดือน ก็จะกลายเป็นว่าราคามันก็ต้องมีโอกาสอะไรก็ตามที่ปลูกกันมาก ก็เหมือนอย่างกรณีอย่างทุเรียนนะครับ ถามว่าอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ย ผมไม่ให้ประเด็นสำคัญกับในแหล่งอื่น เพราะนั่นเป็นการปลูกเชิงอนุรักษ์หรือเชิง สื่อสารเชิงท่องเที่ยวเชิง อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์ สิ่งที่เราต้องกลัวก็คือบ้านเราเองนะครับในระยะเวลา 5-6 ปี 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ 8-9 ล้านต้น อาจจะอยู่ในประเทศไทยสัก 6-7 ล้าน อาจจะไปต่างประเทศสัก 2-3 ล้านก็ช่าง เราก็ไม่ต้องไปมองนะครับมองบ้านเราแค่นั้นเองว่าโอกาสการเกิดภาวะราคาคล้ายๆกับลำไยมันต้องมีแน่นอน เพียงแต่ว่าจะมีเมื่อไหร่อย่างไร แล้วเราจะวางแผนอย่างไรอย่างในกรณีของลำไยเขาก็มีระบบของการอบแห้ง ของทุเรียนเราก็มีโอกาสที่จะทั้ง frozen ทั้งแช่แข็งทั้งแช่แข็งทั้งผลทั้งเนื้อทั้งอบแห้งนะครับ freeze dry และก็มีการชิปทำทอด ก็ยังมีอุตสาหกรรมซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่มีหน้าที่บทบาทเนี่ยก็จะต้องไปรองรับ ในการมองตรงนี้ว่าจะเอาอุตสาหกรรมเกษตรมารองรับตรงไหนอย่างไร ซึ่งถ้าคนคิดได้ก็แก้ปัญหาได้แต่คิดไม่ได้บางทีคิดได้ก็ไม่มีงบประมาณมันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน อย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นนะครับว่าผมเองนั้นจุดประกายในเรื่องของการทำแช่แข็งปีหนึ่งก็ 2-3 พันตัน ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพของทุเรียนแข็งแรงแต่มันไม่พอแล้วครับถ้ามีอัตราการขยายพื้นที่อย่างนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้น อย่างกรณีของ ลำไย ในบ้านเรานั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมองว่าเราจะต้องไม่ไปมองผลผลิตของลำไยเผื่อ แต่เราจะมองเฉพาะตลาดที่เราเจาะจงเท่านั้นเพราะฉะนั้นในระบบของการผลิตลำไยเนี่ยมันจึงกลายเป็นเรื่องที่เราจะต้องรอบคอบว่า ถ้าเราจะผลิตก็ต้องผลิตออกมาในช่วงจังหวะที่เหมาะสม มีอัตราปริมาณคุณภาพ ปริมาณผลผลิตตรงเวลาผลผลิตที่ออกมาจะต้องอยู่ในเกรดที่สามารถที่จะ ปฏิบัติการส่งออกได้อาจจะมีเหลือบางส่วนภายในบ้างเล็กน้อย แล้วก็ผลผลิตเหล่านั้นจะต้องมีความสัมพันธ์ กับในเรื่องของการตลาด ตรงนี้แหละครับเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้เราชาวสวนลำไยนั้นยืนหยัดอยู่ได้ในภาพมอง ก็เหมือนกับขณะนี้เนี่ยเราจะมีการผลิตลำไยตั้งแต่เดือน มีนา ทำมาชุดหนึ่ง เมษา พฤษภากับมิถุนา นะครับแล้วก็มาเดือนสิงหาถ้าหากว่าเราลองย้อนไปดูครับว่าเราทำลำไยเดือนมีนา เราก็นับไปได้เวลา6เดือนครึ่งนะครับ6เดือนมีนาก็คือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลา เราก็จะเริ่มเก็บ ในอีกเดือน กันยายน เราก็จะเก็บเพื่อไปขายในเดือนตุลาคมวันชาติจีนซึ่งเป็นเทศกาลอีกเทศกาลหนึ่ง หลายท่านก็ได้รับราคาที่เป็นหลักประกันอยู่แล้ว30กว่าบาท นั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ เราทำ เสร็จแล้วบางท่านทำไม่ได้เดือนมีนาก็มาทำเมษาทำเมษาไม่ได้ก็มาทำพฤษภาพฤษภามิถุนาก็จะเป็นลำไยหน้าฝนนะครับถามว่าลำไยหน้าฝนแล้วเก็บขายเมื่อไหร่ เราก็จะมีการตลาดอยู่ที่เดือนธันวานะครับเพื่อไปขายในช่วงเดือนมกรา มกราก็จะเป็นช่วงเทศกาลที่เราอาจจะไปรับในช่วงตรุษจีนจริงๆลำไยเนี่ยมันมีหลักอยู่หลายอย่างที่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของระบบการค้าขายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเอ๊ะทำไมเขาส่งไปล่วงหน้าบางครั้งนะครับ การส่งไปนั้นก็ไปเพื่อไปป้อนตลาดก่อน แล้วก็ไปยึดตลาดไว้ในส่วนที่ยังขายไม่ได้เขาก็ยังสามารถที่จะเปิดตู้ลอยลำหรือว่าเปิดเครื่องในตู้คอนเทนเนอร์ไว้เพื่อที่จะชะลอ มันมีกลไกอีกหลายวิธีการที่จะทำให้ชะลอการตลาดได้ เพราะนั้นเราก็จะมีช่วง แต่ว่าผลที่เราจะพบ และเราก็จะพบกันมาก กับความไม่สำเร็จ ของมุมมองในช่วงตรงนี้ก็คือเรื่องของความเสียหายนะครับ คือในความเสียหายเนี่ยมันก็จะเป็นความเสียหายจากธรรมชาติส่วนหนึ่ง การที่ดอกบานฝนตกการทำสารไม่สำเร็จการที่มีโรคอันเกิดจากเชื้อรา ทำให้ผลแตกผลเน่าผลร่วง เราก็อาจจะไปเหมากันเรียกว่าไฟท็อปอย่างเดียวแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่นะครับนั่นคือความเสียหาย ซึ่งจะทำให้เราประสบความสำเร็จน้อยลง ประเด็นของลำไยที่ทำกันในชุดนี้เนี่ย ซึ่งบางท่านก็ถือว่าประสบความสำเร็จ บางครั้งอาจจะมีปัญหาในด้านกรณีของปัญหาด้านแรงงาน ปัญหาด้านการตลาดบางปี อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับโดยเฉพาะรุ่นต่อมาก็คือรุ่นที่จะทำสารในรุ่นธรรมชาติเนี่ยรุ่นนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่ ลงทุนน้อยทำงานง่ายสะดวกสบายก็เรียกว่าทำลำไยหน้าฝนพฤษภามิถุนา คือผลของการทำสารในชุดนี้เนี่ย มันมีเงื่อนไขว่า ความเสียหายส่วนใหญ่แล้วจะไปตกอยู่ที่ ช่วง ก่อนการเก็บเกี่ยว1 เดือน ครับโดยเฉพาะอาการผลแตกผลเน่าผลร่วง คือมันมีประเด็นอยู่ตรงนี้ว่าบางครั้ง การที่เราทำสารไปทำให้ลำไยออกดอกทำลำไยติดผลแต่ผลไม่เจริญเติบโต ผลไม่เจริญเติบโตเพียงพอ คั้นพอไปถึงช่วงที่มีอัตราการขยายตัวของผลของเนื้ออย่างรวดเร็วรุนแรง ซึ่งรุ่นนี้แหละครับเป็นรุ่นที่มีความเสียหายมากที่สุด จากศัตรูทุกๆด้านไม่ว่าจะผลแตกผลเน่าผลร่วงผีเสื้อมวลหวาน นะครับหรือในส่วนของค้างคาว โดยเฉพาะในทุกๆปี เรามักจะได้ยินคำว่า ลาน้ำฝนนะครับหรือไฟท็อปใน โรคของลำไย อันนั้นเป็นประเด็นความเสียหายที่จะทำให้รายได้ลดลงส่วนราคาก็จะอ่อนตัวลงเพราะว่า ในลักษณะของทุกๆปีเนี่ยการทำลำไยชุดนี้ค่อนข้างจะมาก แต่มาในทางกลับกันครับในปีนี้กลับพลิกผันการทำลำไยในชุดเดือนมีนาเมษากลับมากพฤษภาแต่พอมาถึงลำไยในช่วงฝนกลับมีพื้นที่จำนวนต้นที่มีการทำน้อยลง อันนี้เนื่องมาจากทางผู้ส่งออกเองผู้รวบรวมเองก็ได้หยุดกระบวนการตรงนี้ไว้ในการเหมาล่วงหน้า แล้วก็มีกระบวนการที่ไม่ปล่อยเครดิต คือเรื่องของสัญญาผูกมัดเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้สังเกตติดตามดูข้อมูลเราพบข้อมูลส่วนหนึ่งว่าพี่น้องชาวลำไย ที่ทำลำไยกันจริงๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะกลายเป็นว่าท่านใช้เงินล่วงหน้า ผิดกับทุเรียน ทุเรียนนั้นจะเป็นการใช้เงินต่อสู้ที่ได้จากการลงทุน แล้วก็เอามา ใช้ประโยชน์จากการใช้ชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เอาไปลงทุนทุเรียนต่อ เพราะฉะนั้นถ้าไม่พอขาดเหลือก็คงจะต้องไปอาศัยแหล่งเครดิตเงินกู้แหล่งธนาคารหรือแหล่งต่างๆอันนี้คือชาวทุเรียนเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขายได้เนี่ยเขาจะเป็นเงินก้อนขึ้นมาเป็นเงินส่วนตัว ซึ่งเป็นเงินสดแล้วก็อาจจะมีส่วนที่เป็นเครดิต ก็ต้องไปชดใช้ชดหนี้ แต่ในส่วนของพี่น้องชาวลำไยส่วนใหญ่ นะครับอาจนักจะเป็นกลุ่มกลางกลุ่มย่อยเนี่ย ลักษณะไม่ใช่แบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วท่านก็จะไป เอา ทำสัญญาผูกมัดแล้วก็นำเม็ดเงินมาใช้จ่ายก่อนล่วงหน้า เราก็จะใช้ต้นทุน ที่ควรจะเป็นต้นทุนในการลงทุนเนี่ยมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ดังนั้น พอถึงเวลาที่เราจำหน่ายขายได้ในด้านของรายได้จากลำไย เม็ดเงินส่วนใหญ่จึงไม่ได้กลับมาอยู่ที่ชาวสวนแต่ก็กลับไปคืนอยู่ที่นายทุน หรือผู้ที่เราผูกมัดสัญญากันไว้ตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญทีเดียวที่ทำให้เราเห็นว่าบางครั้ง กำลัง การตัดสินใจ การลงทุน ในลักษณะตรงนี้มันจะแตกต่างจากทุเรียน อย่างมากทีเดียว ดังนั้นเวลาที่เราจะปรับแผนเราจะลงทุนในส่วนของลำไยเนี่ยมันจึงกลายเป็นว่าติดติดขัดขัดตลอดครับ ทีนี้ก็มาดูอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่กำลังจะทำสารในเดือน สิงหาคมหรือทำมาแล้ว หรือกำลังจะทำ หรือรอจังหวะอีกนิดหนึ่งเพราะว่า ปริมาณวันเวลาใบยังไม่ได้ลงตัวจริง อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทำสารในชุดเทศกาลสำคัญก็คือช่วงตรุษจีน ซึ่งก็จะมีระยะเวลาการตลาดที่ยาวนาน รุ่นนี้เนื่องจากในปีการผลิตนี้นะครับ ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ที่ทำสารเนี่ย ทำสารไปล่วงหน้าจำนวนมากตั้งแต่ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา มันก็เลยทำให้จำนวนพื้นที่ต้นหรือ จำนวนต้นที่เหลืออยู่แล้วทำสารได้ในชุดนี้เนี่ยก็มีปริมาณไม่มากก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะครับไม่น้อยก็อยู่ในระดับพอดีแต่ว่าไม่มากเหมือนในอดีต มันก็เลยกลายเป็นมุมมองว่าทำให้การตลาดเนี่ยเริ่มมองแล้วว่า กำลังจะเป็นชุดที่ผู้ซื้อเนี่ยจะต้องพยายามจะรวบรวม เพราะฉะนั้นราคาจึงมีหลักประกันอยู่ตลอดเวลาที่ผมได้ประกาศไว้ล่วงหน้ามาตั้งแต่เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ว่ามีราคาที่ยืนยันชัดเจนจากแหล่งข้อมูลแล้วว่าไม่ต่ำกว่า40 บาท นั่นเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็คือความโดดเด่น ทีนี้ในเมื่อเรามีความโดดเด่นในเรื่องของการตลาดแล้วเนี่ยมันจะต้องมาดูแลในเรื่องของปริมาณขนาดน้ำหนักคุณภาพเวลาการเก็บเกี่ยวให้แม่นยำที่สุดเพื่อไม่ให้สินค้าเหลือเลย โดยเฉพาะหลังวันที่ 8 เมษายนเนี่ยจะไม่มีแรงงานเก็บเกี่ยวพี่น้องเกษตรกรครับ มาดูมุมมองนะครับที่จะเป็นปัญหากับเราในชุดนี้ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่2เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดจากภาวะในประเทศจีนเกิดภาวะอากาศหนาวเย็นอย่างรุนแรงหิมะตก โดยเฉพาะในช่วง เทศกาลก่อนเทศกาล เขาจะตกอยู่ในรุ่นเดือน กุมภานะครับเคยมีพฤศจิกาธันวาเขาจะไม่ค่อยเจอเหตุการณ์เหล่านี้เท่าไหร่นัก แต่พอไปถึงเดือน กุมภาหรือเดือนมีนาเนี่ยมันเคยมีประวัติเพราะว่ากำลัง ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศจีน มันมีหิมะตกหนัก แต่ว่าขอให้เข้าใจนะครับว่า กรณีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นการชะงักแค่การตลาดแค่เพียง1สัปดาห์หรือไม่ประมาณสัก10วันเท่านั้น แต่มันมีผลที่จะทำให้ราคาในบ้านเรานั้นแกว่งอ่อนตัวเป็นกระแส ก็คือ เป็นภาวะตรงนี้ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญ ซึ่งถ้าหากว่าเราค่อนข้างจะรอบคอบ แล้วก็ไม่ ไปกังวลมากนัก บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไร เราเลื่อนเวลาได้เพราะว่าลำไยเนี่ยมันมีเวลาของการเก็บเกี่ยวได้ อีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นปัญหาก็คือแรงงาน เคลื่อนย้ายกลับท้องถิ่น คือกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่คนไทยปีใหม่ ของ คนกัมพูชาพม่าก็จะอยู่ในช่วงเดือน เมษายนเหมือนกันเพราะนั้น ผมได้เรียนไว้แล้วว่าปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็คือเราจะต้องเร่งเก็บเกี่ยวภายในกรอบเวลาให้เสร็จสิ้นก่อน 8 มีนาคมไม่เช่นนั้นเราจะมีปัญหาด้านแรงงาน นี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมเองนั้นต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าเราต้องแม่นยำ ทั้งในเรื่องของเบอร์ของลำไยก็ต้องเป็นเบอร์สีอ้วน แต่ถ้าของไม่มีเบอร์สีผอมก็ไม่เป็นไร การเก็บเกี่ยวต้องอยู่ภายในกรอบวันเวลาให้เสร็จสิ้นภายในต้นเมษา คุณภาพผิวปลอดภัยสบายใจครับเหลืองทอง เหลือง สะอาดไม่มีเชื้อรา ประเด็นปัญหาที่เราต้องเข้าใจอยู่ตรงนี้ด้วยก็คือคุณภาพ เวลาที่มีปัญหาในด้านของการฟ้องร้องกันคดีก็ไม่จบสิ้น ทางผู้ส่งออกผู้รวบรวมที่ได้ทำสัญญาก็บอกว่าชาวสวนเอาเงินไปแล้วแต่ไม่ดูแล ลำไยก็มีแต่ลาดำผลก็เป็นแผลสีน้ำตาลขนาดก็ไม่ได้ อันนี้ชาวสวนเองก็บอกว่าบริษัทลง ทำสัญญาแล้วนะครับทำสัญญาแล้วไม่ซื้อตามสัญญาถึงเวลาเก็บก็ไม่มาเก็บขนาดก็ไม่ตรงตามเวลา นั่นเป็นประเด็นที่ ยังเป็นคดีคาราคาซังกันอีกเยอะมาก แต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะควบคุมกลไกตรงนี้ได้ เขาก็ไม่สามารถที่จะงอแงได้ คุณภาพก็ได้เก็บก็หมด โดยเฉพาะในเรื่องของ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง คุณภาพของลำไยเนี่ยแค่เรื่องของสีผิวเรื่องของรอยช้ำเรื่องของเชื้อราเนี่ยเราไปเหมาไม่ได้เลยครับ ลำไยพอมีความหวานแค่ลมแรงลมกระแทกผลดก ผลหนาค้ำโยไม่ดีผลสีกันก็จะกลายเป็นแผลช้ำ มันก็เป็นเหตุหนึ่งพอลำไยมีความหวานทึบ เวลาที่เราค้ำยันโยงไม่ดีมันย้อยลงมากดทับกันก็กลายเป็นเชื้อราก็เป็นผลเสียอีก เพราะฉะนั้นในเรื่องของกระบวนการจัดการการตัดแต่งการตกแต่งการควบคุมคุณภาพการลดจำนวนผลการป้องกันเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการจัดการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จทั้งสิ้น ซึ่งเราต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับกรณีชุดนี้ให้มาก อย่างกรณีผลลำไยดกแน่นทึบช้ำโยงไม่ดีก็กลายเป็นโรคผลเน่า อย่างกรณีผลลำไยดกมากเกินไป การตัดแต่งน้อย การควบคุมไม่ดี มันก็จะกลายเป็นว่าการสุกแก่ก็จะช้า จาก6 เดือน 10 วันกลายเป็น7 เดือนอย่างนี้ เพราะมันจะต้องผ่านเดือนมกรากุมภานะครับเดือนพฤศจิกาธันวามกราเป็นฤดูหนาว ลำไยจะชะงัก พอชะงักมันก็จะโตไม่ออก นั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง เราจะต้องควบคุมให้ได้ทั้งหมดแล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในการมอง มองลำไยเนี่ยไม่ใช่มองแค่สูตรสำเร็จอย่างเดียวครับมันต้องมองไปถึงองค์ประกอบกระบวนการจัดการทั้งหมดด้วยก็ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นมุมมองสำคัญเหมือนกัน ว่า เราจะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จอย่างเดียวครับความ ละเอียดในการติดตามสนใจ ศึกษา แล้วก็นำมาประยุกต์ปรับมันก็จะทำให้สถานการณ์ลำไยนั้นเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงยืนหยัดอยู่ได้ในทุกสภาวะของเศรษฐกิจหรือการตลาดพี่น้องเกษตรกรครับคือเรื่องของลำไยเนี่ยเนื่องจากกระแสในความเป็นติดลบเนี่ยมันค่อนข้างจะมาก ผมอยากจะให้ท่านค่อยๆคิดพิจารณาทบทวนนะครับจึงได้เอาสาระในเรื่องนี้เนี่ยมานำเสนอ บางท่านก็อาจจะติดตามในโลกกระแสโซเชียลบางท่านก็เจอปัญหาในพื้นที่บางท่านก็อยู่ในพื้นที่แล้วท่านก็ทำมาแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ต้องเข้าใจนะครับว่ามันต้องมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความผิดพลาดซึ่งอย่างกรณีผมยกตัวอย่างให้เห็น ก็จะเป็นกรณีของระบบของการผิดพลาดมันก็คือกรณีการตลาด ระบบผิดพลาดด้านการผลิตก็คือดินฟ้าอากาศเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยดินฟ้าอากาศมันเริ่มผันผวนเปลี่ยนแปลง ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยถ้าหากว่า เรามาดูเรื่องของทุเรียนเรื่องของมังคุดหลายสวนประสบความสำเร็จ ที่ประสบความสำเร็จนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับหลักสองอย่างคือ เป็น ความสามารถของพี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่ง กับบังเอิญเป็นความโชคดีของท่านอีกส่วนหนึ่งที่บังเอิญในสภาพแปลงปลูกพื้นที่ของท่านจังหวะใบเนี่ยมันเหมาะสมกันเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอย่าโทษพืชอย่างเดียวครับเราก็คงต้องหันมาดูถึง ลักษณะของประเด็นปัญหาความผิดพลาดแล้วเราเอาความผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นตัวตั้งสำหรับการที่จะพัฒนาให้ลำไยยังเป็นพืชเศรษฐกิจต่อไปทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี